โอ้ย สูงมาก
นี่แหละนี่แหละเขาพาลงมาวันนี่ก็บอกครับตามลงมาหรอก ยานขึ้นก็ได้วะยานขึ้นด้วย
หมดแล้วไง เขาวางเชือกไว้หมดมันจำเป็นเขาต้องใจแต้มเดียวเขาขยายเชือกใครลงไปใครดึง
ไม่
ค่อยๆดึงเอาคนมามันได้
ถ้า มันเขาเอาเครื่องลงได้เหรอ คือเรือเราต้องการไปช่วยคนออกมาไง
ก่อนนั่นเลยครับ
ห้าแปดเก้าสี่ศูนย์แปดหนึ่งเก้า
ทำดูลงแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางมา ใครจะไปทางนี้เนี่ย
ห้าวันห้าวัน
มาลูกมา มามาหาแม่หาแม่หาแม่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กลัวไม่กลัวเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเที่ยว
ไม่กลัวไม่กลัว
เที่ยวเที่ยว
โอเคใกล้แหมพ้นทีละคนก็ได้ครับทีละคนทีละคนดีกว่า ทีละคนดีกว่าคนไม่ต้องทีละคนดีกว่า น้องน้อง ระวังไว้เลย
ไปไป
น้องน้องน้อง น้องเอาเด็กมาดิ ลูกมันหนัก เอาไปเลยแกรู้ ห้าวันห้าวัน ช่วยจับเนอะช่วยจับเนอะช่วยจับแม่ตัวเองช่วยจับแม่ตัวเอง
โอ้ประกาศแล้วสิเท่เลยนี่
คนขับคนขับหมดแรง ไปลุย สู้ๆฝนก็ตกตลอด
โอ้ เหยียบโน้นนี่เด้อ
ครับครับครับ เละ
นี่ไม่
โอ้
ไม่ไหมอ่ะ
เนี่ยเอาเซ็นเนอร์อะไรนะ นี่นะ
เดี๋ยวเขาดูหน้าหมดแล้ว
นั่นนะ เอาเซ็นเนอร์เลยปล่อยเลยนั่น เอาเซ็นเนอร์เขาเนี่ย
ได้อยู่ โอ้แรง
มัดมัดมัดมีที่มัดดึงเลยดึงไม่อยู่แล้วไม่ไหวแล้วมัดดีกว่าหาที่มัดใส่เลย
มัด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 ตรงตรงเนี้ยมัดตรงเนี้ย
ดึงอีกดึงอีก
เนี่ยมัดตรงเนี้ยเนี่ย
ดึงอีก ดึงดึง ปล่อยปล่อยทักปล่อยเชือกของนี่เลยปล่อยลงเลยแล้วก็มัด เออ
เตรียมคนเลยนะ
เดินได้ปะพี่ เดินได้ปะ เดินไหนดิ
เดินไหน นี่อันนี้เราถอยหลังไปไง
ได้ปล่อยไหลตามหน้าไปเลยครับผม
นี่ระวังนี่ระวัง หันไประวัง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 
เจ้าหลังเลยครับหัว
นี่นี่หันไปทางนู้น นี่นั่ง
ให้แจ้งแต่ละญาติเลย แจ้งให้เขาไอ้ไปก่อน
นี่หันหน้าไปนู้นอย่าหันหลัง
ฉากไว้
เฮ้ยบนล็อกตัวทักบนล็อกตัวไหนวะ
คนล็อกเออ
เออ
ดึงขึ้นเลย
ดึงไปดึงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นละขึ้นละ
ขึ้นอีกขึ้นอีกอีกเออปล่อยเลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบให้ตรงๆหน่อย
ตรงตรง
โอเค นั่นแหละพี่ขึ้นไปเหยียบก่อนขยมขยมสามสี่ที ขึ้นไปเหยียบขยมสามสี่ทีอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก เออนั่นโอเค
พี่รออุ้มนะ รออุ้มนิดหน่อย
ใจเย็นยายรอ
มีปัญหา
ไม่ตรงเนี้ยถ้าผมเปิดลงไปแล้วมันตื้นแล้วผมไม่ช่วยเอาเครื่องเรือดันไม่ไหวนะมันดันไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราดันเราต้องดันปล่อยออกไปข้างล่างอยู่แล้ว เดี๋ยวเรากลับกันแป๊บนึง
ครับครับช่องไหนครับ
เนี่ยเราปล่อยไปเราถึงนู่นเลยครับ
อ่า
เออเครื่องที่ไม่ต้องละ แค่ปล่อย
แล้วเอาคนไปส่งตรงไหน
มานั่งกับพี่มาแล้ว มานั่งกับพี่ครับ จับมือพี่ไว้ นั่งลง
พวกเราอยู่
เกาะไว้นะ
ที่ไหนพวกเราอยู่
แล้วคนคนที่คนที่เอาออกเอาออกไปไหน
ปิ่มไปฮะมาเต้ฮะ
เอาเข้าไปก่อน
เข้ามีก่อน
ข้างหนึ่งปนวนอีกสอง
โอ้ยหนอ
อีกข้างอีกข้างปนวนอีกข้างโอเค
น้ำน้ำน้ำมีก่อน
ข้างเดียว ข้างเดียวโอเคโอเคครับปนวนอ่าลงหัวมันข้างล่าง
ด้านล่างด้านล่าง
เดี๋ยวรอเข้าทั้งหมดเข้าทั้งหมดทั้งหมดเข้าเข้า
เอาก่อนช่องเอาก่อนช่อง
ดึงดึงขึ้นไปอีก กินข้าวหรือยัง กินแล้วเดี๋ยวรอพี่แป๊บนะ
ดึงขึ้นดึงขึ้นเลยดึงขึ้นอีกดึงขึ้นอีกพี่ไอ้ดัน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 บันไดขึ้นหลังดันขึ้นดันขึ้นอีก ด้านข้างอันตรายหน่อย
ขาสั่นเพื่อนเนี่ย อาจารย์หนึ่งเล่นผมนักเลยเนี่ย
ดันหัวเรือออกดันดันหัวเรือออก
โอเคโอเค
ดันหัวเรือออก
นี่ระวัง
น้ำมีเหรอ น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่ โอเค
ขึ้นไปจับใส่ไฟ
ระวังระวัง
ไปตันนะครับ
ลูกก่อน
เดี๋ยวเข้าขึ้นก่อนขึ้นละเข้าเข้า
เอาเลยเข้านี่ก่อนเข้ามาเข้านี่ก่อนเลยบอกมา ปล่อยมาเรื่อยๆครับปล่อยมาเรื่อยๆพี่หนึ่ง เอาไงเอาคนไหมหรือเอาไงเอาคนเลยไหมหรือยัง
เอาคนแล้วเอาออกนี่ก่อน
พี่พี่เอาเอาทยอยจากหน่อยเอาที่ได้หน่อยดีกว่าจะไม่เสียเที่ยวเหรอ
คนหรือยัง
เอาเอาเอาคนหน่อยนึงก่อน
เอาคนเนี่ยมันออกทางนี้ได้ออกทางนี้ได้
นี่
ออกทางนี้
แล้วแค่เราปล่อยเรือลงไป
ปล่อยเรือแต่น้อยเหรอ ไอ้เราปล่อยเรือมาแต่น้อย
ไม่ตรงนั้นมันแรงไงมันดันไม่ไหวไง
ไอ้เราบอกให้เขาปล่อยเชือกมาหน่อย โอเคเดี๋ยวปล่อยเชือกมาเดี๋ยวปล่อยเชือกมาพี่พี่เอาบันไดปาดเลย
เราเลยครับ
เออ มาเดี๋ยวผมลงให้ลูกเอาลองเหรอ
ขึ้นไปช่วยอ่ะไปช่วยประคอง
ไม่ต้องไม่ต้องลง
พี่ปล่อยเรือมายาวเลยครับผม
เออเอาคน
ไม่มองมองข้างบนฟ้าไว้ลูกดึงไว้ มองบนฟ้าไว้ลูก
เดี๋ยวเขาจะไปที่
เราเอาเด็กขึ้นเรือเอาเด็ก
มองบนฟ้าไว้ลูก
ครับครับตึงอยู่ครับตึงอยู่
เอารับเด็กด้วยรับเด็กด้วยครับผม
ลงหัวนะครับ
ปล่อยเลยลูกปล่อยเลย
กอดคอครับกอดคอกอดคอมาเลยครับลุงกอดไว้แน่นๆ
มันมันจะมี
ลายลงมาให้ลุงประคอง หันหลังหันหลัง
มาลงมาพี่ปินลงมา
ใจเย็นๆ
โอเค พี่ปินก้มหน่อย ก้มหน่อยก้มแถมก้มแถมพี่ปินก้มแถม ก้มแถมพี่เออลง พี่พี่ลงทางเลยกันก้อยกันก้อย
ระวังระวังระวัง
กันก้อย
ก้อยใจเย็นๆนั่งนั่งตรงกลางเลยนั่งเต้น
มา
เอาเอาขึ้นไปนู่น
บอบอก
ครับ
เอาไป
เอาไปเลยก่อนไป
เอา
มันมันดึงอะไรพวกน่ะ
ไปทางนี้นะครับ
ประมาณเดียวประมาณเดียว มาปล่อยลงมาแฮมปล่อยลงมาแฮม
เอาคันนี้เอาคันนี้เออ คันนี้คันนี้เอาเข้านี่เอาเข้าลงโอเค
โอเค โอเค
เอาละค่อยๆลงมาทีละคนเอาลง
เดี๋ยวผมไปประคองบนก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปประคองคนหนึ่ง
ตั้งเรือให้ตรงก่อนครับเดี๋ยวจะพึ่งนะครับตั้งเรือให้เอาตัวเล็กอะ
เอาตรงก่อนว่ามันเอียงอยู่
ตัวน้อยอะ
จับบันไดเอาครับปีจับบันไดเลยเป็นอย่างมันเลื่อนไปไหนบันได เอกลงบันไดดีๆ
มาเต้ฮะ
เอาเข้าไปก่อน
เข้ามีก็
อีกครับอีกขั้นหนึ่งปนวน อีกสองใจเย็น
ปล่อยเนาะ
เดี๋ยวเอาเฮ้ยเอา
คุณพี่ตรงนี้มันลงได้ไหมเนี่ย
ได้น้ำมันตื้น
จะได้บันไดพาดตรงนี้ไหม
เอาเชือกอันเนี้ยเส้นนี้ เอามาเลยก่อนไหมอ่ะมัดไปเลย เอาแล้วครับเอาแล้วตึงไว้เลยครับตึงไว้เลยครับ
มันลื่นมันลื่นมันไม่ได้ชิด
ข้างบนตึงไว้เลยนะครับเดี๋ยวอย่างนี้มาถึงที่ครับ รับต่อครับ
โอ้
ไปเปื้อนหน่อยนะลูก
อ่ะ
มานั่งกับพี่
อ่ะนั่งถอดรองเท้าเอาโยนมานี่โยนนี่เลย
โยนลงมาแล้ว
โยนมาเลยปั๊บ
หันมาครับหันหลัง
นะ
พี่พี่ดันไปเดี๋ยวพอของยายก็ขามมา
ยาย ยายบอกคล้องขามาเลยเออ
ได้ไหม
ปล่อยเลยปล่อยเลย
มาเลย
มา
ไปกอดคอไว้
ก้าวก้าวขามาได้
เลย
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ
ใส่ไปดีว่าโอ้บอกให้พี่
เข้าไหม หัวเข้าหาง หัวหย่อนลงไปก่อน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเอาข้าวเอาข้าวไปส่งแล้วจะวนออกมา เดี๋ยวเตรียมของเลยนะครับ
เดี๋ยวจะเอาคนออกจุดนี้นะ รอดีเด้อ
กี่คน โอเคครับ น้องกระเป๋ามาก่อนเดี๋ยว
เอากระเป๋ามาก่อนเลยครับกระเป๋า
โยนมาเลยโยนมาเลยโยนมาเลย
โยนเลยโยนเลย อ่ะคนลงคนลง
หันหลังหันหลังลงครับหันหลังลง
หันหลังลงครับหันหลังลง
หันหลังลงเด้อค่อยๆลงมาใจเย็น
น้องนั่งกลางเลยนั่งนั่งกลางกับพี่
นั่งนั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง นั่งตรงนี้ก็ได้
น้ำใส่นี่มา เฮ้ยใส่นี่ใส่นี่ อ่ะ เออใส่มาเลย
ขึ้นเลยพี่ไปขึ้นเลย
ครับ ตรงนี้ เฮ้ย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 
ตรงนี้ผีก้อนอะไร
เฮ้ย
เริ่มเริ่มเริ่ม
โอเค
เอาหมดแรงเหรอ
ไหวก็ไหวก็
เนี่ย